โทษภัยของการพูดโกหก ผิดศีลข้อที่ 4ความวุ่นวายที่เกิดบนโลก โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากการพูดจาโกหกหลอกลวง กลับกลอกกลับไปกลับมา เรามักจะพบเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่เว้นเด็กเว้นผู้ใหญ่ มีหน้าตาฐานะทางสังคมอย่างไร และไม่มีกำแพงชนชาติมากีดกัน ซึ่งมักจะใช้คำสั้นๆว่า เด็กเลี้ยงแกะ เป็นข้อความที่บ่งชี้ให้เห็นว่า บุคคลนั้นๆที่ถูกประณามเป็นคนพูดโกหก พูดหลอกลวงทำให้ผู้อื่นหลงเชื่อ ซึ่งถือว่าผิดศีลห้าในข้อที่สี่นั่นเอง ที่มีชื่อว่า มุสาวาท มุสาแปลว่าเท็จหรือไม่จริง วาท แปลว่า คำพูด รวมเรียกว่ามุสาวาท แปลว่าคำพูดที่ไม่เป็นความจริง พูดโกหก การกล่าวคำเท็จ ซึ่งส่วนมากใช้วาจา ในการแสดงความเท็จหรือโกหก สามารถแสดงได้ทั้งสองทางคือทางวาจากับทางกาย ทางวาจาคือพูดคำเท็จออกมา ทางกายคือแสดงทางกายเช่น การเขียนจดหมายโกหกรายงานเท็จ ทำหลักฐานปลอม ตีพิมพ์ข่าวเท็จเผยแผ่ ทำเครื่องหมายให้คนอื่นหลงเชื่อ ตลอดจนการแสดงท่าทางให้คนอื่นเข้าใจผิดเช่น สั่นศีรษะหรือโบกมือปฏิเสธในเรื่องควรรับ หรือพยักหน้ารับในเรื่องที่ควรปฏิเสธเป็นต้น ลักษณะของการแสดงมุสาวาทกล่าวคำเท็จมี7วิธีคือ 1. ปด คือการโกหกชัดๆไม่รู้ว่ารู้ ไม่เห็น ว่าเห็น ไม่มี ว่ามีเป็นต้น 2. ทนสาบาน คือทนสาบานเพื่อให้คนอื่นหลงเชื่อว่าตนไม่เป็นเช่นนั้น จะด้วยวิธีแช่งตัวเองหรือเป็นพยานทนสาบานแล้วเบิกความเท็จในศาล 3. ทำเล่กะเท คือการอวดอ้างความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เป็นจริง เช่น อวดวิเศษเรื่องใบ้หวยโดยไม่รู้จริงเห็นจริงเป็นต้น 4. มายา คือการแสดงอาการหลอกคนอื่นให้เขาเห็นผิดจากความเป็นจริง เช่น ไม่เจ็บทำเป็นเจ็บ เจ็บน้อยทำเป็นเจ็บมากเป็นต้น 5. ทำเล่ห์ คือไม่อยากจะพูดเท็จ แต่พูดเล่นสำนวน พูดคลุมเครือให้ผู้ฟังคิดผิดไปเอง เช่น เห็นขโมยวิ่งผ่านหน้าไป ไม่อยากบอกให้ผู้อื่นทราบว่าตนเห็น จึงย้ายที่ยืนหรือที่นั่งไป เมื่อถูกถามพูดเล่นสำนวนว่าอยู่ที่นี่ไม่เห็น อย่างนี้เรียกว่าทำเล่ห์ 6. เสริมความ คือการพูดมุสาโดยอาศัยมูลเดิม แต่เสริมความให้มากกว่าที่เป็นจริง หรือเรื่องจริงมีนิดหน่อย แต่กลับพูดขยายความออกเสียยกใหญ่ จนเกินความจริงไป เช่น พูดโฆษณาสินค้า พรรณนาสรรพคุณจนเกินความจริง 7. อำความ คือเรื่องใหญ่ แต่พูดตัดความที่ไม่ประสงค์จะให้รู้เสีย ให้กลายเป็นเรื่องเล็กบ้าง ให้เข้าใจเป็นอย่างอื่นบ้าง หรือปิดบังอำพรางไว้ ไม่พูด ไม่รายงานต่อผู้มีหน้าที่ให้รับทราบ นอกจากนี้ การจำแนกลักษณะการกล่าวเท็จโดยทางอ้อม หมายถึงเรื่องที่กล่าวไปนั้นไม่เป็นความจริง โดยผู้กล่าวก็ไม่ได้จงใจให้ผู้ฟังเข้าใจผิด ที่เรียกว่า อนุโลมมุสา ซึ่งก็มีโทษ แต่ไม่ถึงกับการทำให้ศีลข้อนี้ขาด จะทำให้ศีลด่างพร้อย ได้แก่ 1. พูดเสียดแทงกระทบกระแทกแดกดัน คือพูดให้ผู้อื่นเจ็บใจ 2. พูดประชด ยกให้เกินความจริง 3. พูดด่า กดให้ต่ำกว่าความเป็นจริง 4. พูดสับปรับด้วยความคะนองวาจา แต่ไม่ตั้งใจให้เข้าใจผิด 5. พูดคำหยาบ คำต่ำทราม 6. พูดคะนองวาจา ส่วนในอีกลักษณะหนึ่ง สำหรับผู้พูดที่รับคำผู้อื่นด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ คิดจะทำตามที่รับปากไว้จริงๆ แต่ภายหลังกลับไม่ได้ทำตามที่รับปากไว้นั้น เรียกว่า ปฏิสวะ หรือเรียกว่า รับแล้วไม่ทำตามรับ ซึ่งจะมีผลทำให้เสียชื่อเสียง ได้แก่ 1. ผิดสัญญา คือการที่ทั้งสองฝ่ายทำสัญญากันว่าจะทำเช่นนั้นเช่นนี้ แต่ภายหลังกลับไม่ได้ทำตามที่สัญญานั้น 2. เสียสัตย์ คือกิริยาที่ให้สัตย์แก่เขาฝ่ายเดียวว่า ตนเองจะทำหรือไม่ทำเช่นนั้นเช่นนี้ แต่ภายหลังกลับไม่ทำตามคำพูดนั้น 3. คืนคำ คือการที่รับปากว่าจะทำหรือไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ โดยมีสัญญา แต่ภายหลังกลับไม่ทำตามนั้น ยังมีคำพูดอีกประการหนึ่งที่เป็นคำไม่จริง แต่พูดแล้วไม่เป็นมุสาวาท คือคำพูดที่พูดตามที่ได้ยิน ได้ฟังมา หรือเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง เรียกว่า ยถาสัญญา คำพูดประเภทนี้มีสี่อย่างคือ 1. โวหาร พูดตามสำนวนโลกที่ใช้กันจนเป็นแบบธรรมเนียม เช่น คำลงท้ายจดหมายว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงหรืออย่างยิ่งเป็นต้น แม้ว่าจะไม่ตรงตามความเป็นจริง ก็ไม่เป็นมุสาวาท 2. นิยาย การเล่านิยายหรือแสดงลิเกละครเป็นต้น แม้จะเป็นเรื่องไม่จริง แต่ก็ไม่เป็นมุสาวาท 3. สำคัญผิด พูดด้วยเข้าใจว่าถูกต้อง ทั้งที่เรื่องนั้นไม่ถูกไม่เป็นความจริง เช่น จำวันผิดบอกไปโดยเข้าใจว่าถูก ไม่เป็นมุสาวาท 4. พลั้ง พูดด้วยความพลั้งเผลอ โดยไม่ได้ตั้งใจให้ผิดพลาด ไม่เป็นมุสาวาท ในการตัดสินว่าเราผิดศีลข้อ 4 หรือไม่ ให้ดูที่องค์ประกอบทั้ง 4 ประการดังนี้ 1. เรื่องที่จะนำมาแสดงนั้นเป็นเรื่องไม่จริง 2. มีจิตคิดจะพูดเท็จ 3. พูดเท็จ หรือแม้จะแสดงอาการทางกายทำให้ผู้อื่นเข้าใจความหมาย 4. ผู้รับสารเชื่อตามเนื้อหาอันเป็นเท็จนั้น หากครบองค์ทั้งสี่ ก็เป็นอันว่าผิดศีลข้อมุสาวาท ส่วนว่าจะมีโทษมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับ 1. ความเสียหายที่เกิดขึ้นว่ามากน้อยเพียงใด 2. เจตนาที่จะทำให้ผู้อื่นเสียหาย 3. คุณธรรมความดีของผู้ที่ถูกละเมิด ถ้ามาพูดโกหกพระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ก็จะมีโทษมาก ผู้ที่ผิดศีลข้อ 4เป็นอาจิน เมื่อก่อนละโลกจึงเห็นกรรมนิมิตที่ตนทำเอาไว้ จึงมีคตินิมิตที่ดำมืด ทำให้ไปบังเกิดในอบาย โดยเริ่มต้นจากมหานรกขุมที่ 4ก่อน จะได้รับทุกข์ทรมานอย่างหนัก คือ จะมีนายนิรยาบาลที่มีลิ้นยาวออกจากปาก มีลักษณะเหมือนใบมีดคมกริบ ในมือก็ถือตะบองหนาม มืออีกข้างก็ถือลูกตุ้มเหล็ก แล้วใช้ลิ้นที่เป็นดาบมาเฉือนเนื้อหนังชั้นนอกของสัตว์นรกออก แล้วใช้กระบองหนามและลูกตุ้มหนามทุบตีไปบนร่างกายของสัตว์นรก จากนั้น ก็จะใช้ถังตักน้ำคูดกรด มาสาดใส่ร่างของสัตว์นรกให้ได้รับความทุกข์ทรมานจนตาย เป็นเช่นนี้อยู่ยาวนาน เมื่อหมดกรรมไปสู่อุสธนรก ก็ต้องไปแหวกว่ายอยู่ในทะเลน้ำคูดกรด ได้รับทุกข์ทรมาน ตายแล้วเกิดวนเวียนอยู่อีกยาวนาน เมื่อว่ายถึงอีกฝั่งก็จะมีอีกาปากเหล็กคอยจิกร่างกายของสัตว์นรก แล้วจะถ่ายคูดกรดรดร่างของสัตว์นรกให้ได้รับความทุกข์ทรมานจนตายเกิดสลับไปมาจนหมดกรรม เมื่อหมดกรรมจากอุสธนรก ก็จะไปที่ยมโลก จะถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกจับโยนลงไปในบ่อคูดกรดร้อน ให้แหวกว่ายอยู่ในนั้นจนหมดกรรมก็จะพยายามหนีขึ้นมา ก็จะใช้หอกทิ่มแทงได้รับทุกข์ทรมานมาก ถ้าตอนเป็นมนุษย์เคยพูดโกหกบิดเบือนเอาไว้ ก็จะมีลักษณะร่างกายที่บิดเบี้ยวคดเคี้ยวไปมา ยิ่งถ้าพูดบิดเบือนมากร่างกายก็จะบิดเบี้ยวมาก ถ้าไปเป็นเปรต ก็จะมีลักษณะประหลาดคือ แขนมาอยู่แทนขา และขาก็ไปอยู่แทนแขน หัวมาอยู่ที่ก้น ต้องคอยกินคูดที่ตนเองถ่ายออกมา เพราะกรรมที่พูดคำเท็จ ทำให้เรื่องราวกลับตาลปัตรกลับไปกลับมา เมื่อหมดกรรมจากยมโลกก็จะมาเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดต่างๆเริ่มจากสัตว์ชั้นต่ำเช่น แมลงที่อาศัยอยู่ในกองคูด หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถังส้วมเช่น หนอน แมลงสาบ สัตว์ที่กินคูดเป็นอาหาร ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็เกิดเป็นสุนัขขี้เรื้อน หรือสัตว์ขี้เรื้อนชนิดต่างๆด้วยวิบากกรรมที่ทำให้ผู้ถูกโกหกต้องร้อนอกร้อนใจจากคำพูดของพวกเขา แม้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีฟันเหยิน ฟันเกไม่งดงาม แล้วก็จะถูกเขาใส่ร้าย บิดเบือนเรื่องราวให้ผู้อื่นเข้าใจผิด เป็นอยู่เช่นนี้ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ดังนั้น จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะกล่าววาจาเท็จว่าร้ายผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ทรงศีล เพราะไม่คุ้มกับวิบากกรรมที่จะต้องได้รับในอบาย ควรกล่าวแต่ปิยวาจา คำที่ยกจิตชูใจจะดีกว่า ใครฟังแล้วก็สบายอกสบายใจ พูดแต่เรื่องจริง เป็นประโยชน์ จะทำให้โลกของเราใบนี้ น่าอยู่ตลอดไป